ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะคะนาคก็เอา เป็นกระเป๋าแฟชั่นนะคะ <laughs> อีกหนึ่งรุ่นนะคะอีกหนึ่งรุ่นอีกสองรุ่นก็คือเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าก็คือช่วงนี้ก็คือ นาคก็จะถ่ายสินค้าอยู่ที่ร้านลงนะคะเนาะวันนี้นะคะ นาคก็เอากระเป๋าแฟชั่นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะคะเนาะแต่รุ่นนี้จะเป็นสะพายข้างอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆพี่ จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคให้ดูรูปทรงก่อนนะคะนี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านในนะคะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ คือเมื่อกี้ในนาคก็นั่งดูแป๊บหนึ่งแล้วนะคะใช่แต่นาคคิดว่า คือมันสวยนะคะแล้วมันก็โอเคอ่ะ มันโอเค โอเคสำหรับนาคนะคะแล้วนาคก็คิดว่าน่าจะโอเค เพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะสนใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ใหญ่นะคะใส่เสื้อผ้าหรือใส่เป็นพวก เอกสารนู่นนี่นั่นก็ได้ที่เราจะเดินทางไปนะคะคือมันคือใบเดียวจบนะคะ ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะใช่ประมาณนี้ แล้วด้านหน้านะคะเดี๋ยวนะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระเป๋านะคะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่สวยอยู่นะ เนี่ย แล้วก็ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ก็คือ เป็นสะพายอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆพี่สะพายอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะคะแล้วก็หิ้วประมาณนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ พอดีนาคก็เอานั้นยัดแล้วนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่นะคะประมาณนี้นะคะรูปทรงนะคะรูปทรงก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะรูปทรงประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รูปทรงประมาณนี้นะคะ ข้างในจะมีซิปหนึ่งซิปนะคะเพื่อนๆพี่แล้วก็เป็นกระเป๋าโล่ง ส่วนด้านหน้านะคะด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ สองใบนี้นะคะก็คือน่าใช้นะคะเนาะแต่เดี๋ยวนาคจะแยกราคาให้นะคะ ราคา เดี๋ยวนาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ อันนี้นาคก็ได้เขียนว่าดำน้ำตาลนะคะ อันนี้นาคจะเขียนว่าเหลืองนะคะ เหลืองขาวนะคะเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ สวยนะคะเนาะคือจริงๆแล้วคือ น่าคิดว่าใบเนี้ยคือใบเดียวจบเลย เสื้อผ้าก็ 2-3 ชุดได้เลยนะคะเนาะเนี่ย นู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้คือตอนนี้แฟชั่นอย่างเงี้ยคือมาแรงนะคะ ก็คือไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก เป็นแบบว่าเป็นแบบพอดีพอดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เป็นแบบว่าพอดีพอดีนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ <laughs> เป็นแบบพอดีพอดีนะคะ <laughs> นี่ค่ะหน้าก็เลยเอามาลงให้ได้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคจะลงไปคลิปละ2ใบ2ใบนะคะ ก็คือคนละแบบนะคะ แต่รุ่นนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะ รุ่นนี้มีแค่สีเดียวนะคะ รุ่นนี้นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีกี่สีนะคะเนาะรุ่นนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะมีกี่สี แต่ที่รื้อเจอก็คือมีสีเดียว แต่ไม่รู้ว่าอยู่บนรถก็คือมันจะมีมากี่สีนะคะเนาะแต่นาคก็เอามาให้ดูแค่สีนี้ แต่อันนี้คือมีสีเดียวเลย ประมาณนี้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ราคาน่าจะติดไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรทางร้าน หรือเพื่อนๆพี่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะเพราะว่าบางทีโทรมานาคอาจจะไม่ได้รับนะคะเนาะ ถ้าท่านใดสนใจก็ดูราคาใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะทางร้านนาคก็คือจัดส่งทุกๆวันนะคะ ตอนนี้ก็คือส่งทุกๆวันนะคะ เพราะว่าการขนส่งมันอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ ยังไงก็คือได้ของแน่นอนนะคะ เพื่อนๆพี่แต่ก่อนนี่คือน่าจะส่งวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์ แต่ คือการเดินทางมันยังปกติ แต่ตอนนี้คือการเดินทางมันอาจจะล่าช้า หน้าก็เลยจัดส่งทุกวันนะคะเนาะเพื่อสินค้าจะได้ไม่ตกค้างนะคะเนาะถ้าท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะหน้าก็ เป็นคลิปที่2นะคะของวันเสาร์นะคะ พยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆพี่ ก็สลับปรับเปลี่ยนกันเพื่อนๆพี่ถึงจะไม่ได้เบื่อนะคะเนาะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะหน้าก็เป็นคลิปที่2ของร้าน ก็เอาสินค้าที่ร้านมานำเสนออีกเหมือนเดิมนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวนาจะให้ดูใกล้ๆสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยใช่มันเป็นสินค้าที่น่าใช้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เป็นสินค้าที่น่าใช้นะ แล้วก็รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ รุ่นนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นี่ค่ะ